โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการปั้นโมเดล ทรี ดี ของอาหารนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ ในเคสนี้เราจะปั้นตัวโมเดล ภาพของ ผัดกะเพราแล้วกันนะครับ เราก็จะมองหาภาพที่มันเป็นแนว ถ่ายจากด้านบนนะครับ Top View นะครับ หรือถ้ามันไม่ Top View มากเราก็ทำการ ปรับแต่งโดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการช่วยนะครับ ในเคสนี้ผมจะเลือกเป็นจานนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ Open with Photoshop นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำในขั้นต้นเนี่ยเราจะทำตัว texture ก่อนนะครับ texture ในการปั้นตัวโมเดล ทรี ดี ขึ้นมานะครับ ซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับ เราจะต้องอาศัยโปรแกรมตกแต่งภาพนะครับ อย่างตัว Photoshop นะครับทำงานในการทำงานตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเปิดนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัว Filter นะครับ มาที่ Filter แล้วเลือก Camera Raw Filter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า ตั้งค่าปรับให้มันตรงนะครับ เป็นตรงกลางนะครับ มันก็จะ make ตรงกลางแบบนี้นะครับ ปลดล็อกในตัว image ก่อนนะครับ หรือเรายืดแบบง่ายๆก็ได้นะครับ กดที่นะครับ กด scale มันลงนะครับ แล้วก็ยืดมันทางด้านบนขึ้นมานะครับ ให้ให้ตัว disk ตัวจานเนี่ยมันมันกลมแล้วกันนะครับ ให้มันเป็นลักษณะของทรงกลม นะครับ แล้วก็เอาตัว select แบบ ตรงวงกลมนะครับ มาตัด แบบนี้นะครับ select invert นะครับ นะได้เป็นจานตัวนี้ขึ้นมานะครับ save for web นะครับ export แล้วก็ save for web เลือกเป็น JPEG ก็ได้นะครับ กด save นะครับ ไว้ที่หน้า desktop โอเค เราก็จะได้ภาพตัว texture นะครับ ที่เป็นรูปจานกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมานะครับ แล้วก็ import นะครับ อ่า add ก่อนนะครับ add image นะครับ แล้วก็ reference นะครับ เมื่อกี้เซฟไว้ที่หน้า desktop นะครับ เป็นรูปผัดกะเพราแบบนี้นะครับ กด S scale มันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการล็อก position นะครับของตัว ภาพนี้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ร่วงไม่หลุดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเรา add นะครับตัว disk นะครับ circle ขึ้นมา หนึ่ง ตัวกด S นะครับ scale ให้พอดีกับรูปทรงของจานนะครับ ในเคสนี้เราจะทำ จานก่อนนะครับ โอเค กด Tab กด F นะครับ กด I extrude นะครับ ให้มันเป็นก้นจานนะครับ กด G กด Z อ่ะ สักประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้ตัวจานขึ้นมานะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็น G Z นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ หน้าตาของจานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กด Tab เข้าสู่ Edit Mode กด สอง Select Edge นะครับ กด G กด Z นะครับทำให้มันเป็น Disk แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้ทำการ add modify ที่ชื่อว่า solid นะครับทำให้มันมีความหนาขึ้นมา ให้มีความหนาของจานขึ้นมานะครับ ก็จะได้ disk แบบนี้นะครับ โอเค อาจจะวางประมาณนี้นะครับ เป็นจานเรียบร้อยแล้วนะครับ สัก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ convert to add อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น sub นะครับ สักสอง sub นะครับ ให้มันแลดูเป็นความหนาขึ้นมานะครับ เวลาทำออกมาจะได้แลดูแบบหมดสมจริงนะครับนะก็จะได้ภาพจานประมาณนี้นะครับ shade smooth มันหนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้รูปจานแบบนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเราจะทำการใส่นะครับในส่วนของพูนกะเพรานะครับ add mesh ที่ชื่อว่าในเคสนี้ผมเลือกเป็น ยู วี Sphere แล้วกันนะครับ กด G กด Z นะครับ กด S Z นะครับ ขยายออกมานะครับ กด S นะครับ ให้มันแลดูแบบเป็นพูนๆขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขยับมันทางทีหลังนะครับ กด หนึ่ง นะครับ เข้าสู่ Edit Mode นะครับ แล้วก็ X-ray Mode นะครับ แล้วก็ตัดในส่วนที่อยู่ด้านล่างออกไปนะครับ ให้มันอยู่เฉพาะด้านบนนะครับ ที่เป็นในลักษณะในลักษณะของกะเพรานะครับ Add Modify ที่เป็น Subdivision Surface เข้าไปอีกสัก สาม Subdivision นะครับ เพื่อให้เราสามารถดึงออกมาได้อย่างอิสระนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเริ่มเนียนแล้วนะครับ Apply นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ Apply Transform มันนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้แล้วก็ลบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่นะครับ material เข้ามานะครับ ตัวหนึ่งกด new material นะครับ กด base color กด image texture กด open นะครับ แล้วก็มาที่ desktop แล้วก็มาที่แท็บตัวกระเพราเมื่อสักครู่นี้นะครับ กด เจ็ด เพื่อดู top view นะครับ เข้ามา ยู วี editing นะครับ กด เจ็ด กด home ปุ๊บ อ่า นะครับ กด home ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้เป็น View Mode นะครับ ยู วี Projection from View นะครับ เราก็จะได้ขอบของผัดกะเพราให้มันตรงกับแนวที่มันเป็นเนื้อกะเพราจริงๆนะครับ แบบนี้ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นจานกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวจานก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ add material ตัวเดียวกันนี่แหละมาใช้งานนะครับ ยู วี projection from view นะครับ กด S นะครับ scale มันขึ้นนะครับ กด G อ่า ก็จะเป็นลายจานแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ตัว material ที่เป็นจานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะจะเอามาทำให้มันแลดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็กด เจ็ด นะครับ กดแท็บเข้าสู่ edit mode นะครับ แล้วก็ลองปรับตัวนี้ให้มันมีความมีความสว่างน้อยลงนะครับ Grid for อ่าโอเค เราดูเฉพาะตรงที่มันเป็นข้าวแล้วกันนะครับ เราก็เลือก select แบบ lasso นะครับ ชึบเลือกมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกดตัว proportional editing นะครับ กด G กด Z นะครับ ดึงมันขึ้นมา ดึงให้มันนูนเฉพาะมาเฉพาะข้าวนะครับ อ่า ก็จะเริ่มเป็นนูนเฉพาะข้าวแล้วนะครับ กด G กด Z นะครับ ให้มันนูนขึ้นมาเฉพาะข้าว อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ พูนขึ้นมาเฉพาะข้าวแล้ว ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกกะเพรานะครับ เราก็จะเอาบางส่วนของเนื้อกะเพรานะครับ เลือกนะครับ ลากครอบนะครับ ในพื้นที่ที่เราดูจากขอบเขตที่เป็น contour เล็กๆก่อนนะครับ กด G กด Z นะครับ ดึงขึ้นมา ให้มันเป็นเนื้อกะเพราขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เลือกชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ layer ที่สูงขึ้นนะครับ กด G กด Z นะครับ ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่ากะเพราเราก็จะเริ่มเป็นพูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกขอบนอกนะครับ เพื่อที่จะดันมันลงนะครับ select invert โอเค เราก็จะได้แนวกะเพราข้าวประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ กด G นะครับ เลือกส่วนตรงกลางนะครับ แล้วก็ S Z โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้ shade smooth นะครับ เราก็จะได้ตัวกะเพรากับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาดูแสงสีที่มันได้นะครับ มันจะมีความเงาความไม่สมจริงอยู่นะครับ เราก็ลองเลือกชิ้นที่มันเป็นชิ้น พริกนะครับ ที่มันอยู่ท็อปปิ้งนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วค่อยดันมันขึ้นมานะครับ G Z นะครับ ดันขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันแลดูมีความหนา ความมันความเงาขึ้นมานะครับ โอเค ถัดมานะครับ เราก็เลือกปรับตัวคำว่า Metallic เป็นศูนย์ Specular เป็นศูนย์นะครับ Roughness เป็นศูนย์ นะครับ ทั้งหมดเป็นศูนย์นะครับ มันจะได้คมสมจริงมากยิ่งขึ้น อ่า ได้แนว แผ่นเนื้อกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็ จอยนะครับ สองส่วนนี้นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ หนึ่งนะครับ แท็บ แท็บเข้าสู่ edit mode เป็น Z เลือกด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็น S Z เท่ากับศูนย์นะ G Z นะครับ ให้มันอยู่ใน ชิ้นของจานนะครับ มันจะได้ไม่โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยจอยมันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้วิธีการ break material นะครับ ลงไปในชิ้นนะครับ แผ่นจานตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะ break ตัว material ไปด้วยในตัวนะครับ เราก็เลือกมาสัก ห้าสิบ maximum หนึ่งร้อย นะครับ เราก็เลือก all transform add นะครับ material เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ซี เค break กด break material นะครับ รอสักครู่หนึ่งกระบวนการ break มันจะทำการ render รูปภาพนะครับ ให้มันอยู่ในรูปแบบของ ตัว ตัวภาพนะครับอ่าก็จะเห็นภาพตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลอง break สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งกระบวนการตรงนี้ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อได้เป็นตัว texture ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอจนมัน break เสร็จนะครับ เราก็จะได้ texture พร้อม mesh ที่เป็นโมเดลของตัวผัดกะเพราเป็นจานลักษณะแบบนี้เพื่อเอาไปทำงานต่อนะครับ ในรูปแบบของงาน เอ อาร์ งาน วี อาร์ ต่างๆนะครับ สามารถที่จะเอาไปทั้งโมเดลได้ โดยส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเซฟแบบณปัจจุบันนะครับ format ของ Facebook ที่เอามาใช้เป็นมาตรฐานใหม่ก็จะเป็น จี แอล บี นะครับ เป็น จี แอล บี นะครับ เราไม่ใช้ เอฟ บี เอ็กซ์ ละนะครับ อ่ะ เกือบเสร็จแล้วนะครับ บูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสักครู่หนึ่งครับ เมื่อกี้ผมลืมลืมเช็ค normal map นะครับว่ามันมัน extrude ออกมาถูกด้านไหมงั้นพอเรา break ถ้าผิดด้านมันจะมันจะดำนะครับ ภาพมันจะดำมันจะไม่มันจะไม่ใช่แสงเงาที่ที่สมจริงเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลองดูผลลัพธ์ในขั้นตอนนี้ก่อน แล้วค่อยมาแก้นะครับในลำดับถัดไป โอเคอ่าแสดงว่าถูกต้องอ่าตัวนี้ถูกไหมวะเราก็มาที่ตัว mat ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น flat เลือกเป็น texture ทึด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 ทำไมมันไม่ขึ้นวะ layout ทึดทึดทึด flat ทำไม bake มันไม่ apply <laughs> โอเค อ่า ถูกละนะคือตัวนี้นะครับ นี่ ยู วี editing อ่า นะครับ เราก็จะได้ texture นะครับ ที่ตรงตามแบบที่เราต้องการ ข้าวผัดกะเพราแบบ <laughs> มีตรงก้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะคือ layout นะครับของผัดกะเพราที่เราปั้นขึ้นมาแบบง่ายๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ เราใช้ Blender นะครับ แล้วก็โปรแกรม Photoshop นิดหน่อยนะครับ ในการปั้นโมเดล ทรี ดี ตัวนี้ขึ้นมา ขอบคุณครับ